จะเป็นยังไงเมื่อชายสุดธรรมดาคนนี้ที่ดูนิ่งสุขุมและเยือกเย็นต้องรับมือกับมาเฟียยกแก๊งและยังต้องเข้าไปช่วยลูกสุดที่รักด้วยแต่ทว่าพวกมันก็ไม่รู้เลยว่าชายคนนี้เนี่ยไม่ธรรมดาอย่างที่คิดและพวกมาเฟียแก๊งนี้มันก็กำลังเจอศึกหนักเข้าซะแล้วสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง PUG Studio ด้วยนะครับและในวันนี้พวกเราก็จะมาสปอยหนังเรื่อง He Never Died หนังปี สองพันสิบห้า และเรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นยังไงคลิปนี้ผมก็ขอหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าไลค์ถ้ากดไลค์กันแล้วเราก็ไปรับชมแล้วฟังการสปอยกันได้เลยครับโดยหนังเรื่องนี้เนี่ยมันได้เริ่มมาในห้องสลัวๆที่มีแสงอันน้อยนิดลอดผ่านหน้าต่างมาในตอนนั้นตัวของแจ็คได้นอนนิ่งอยู่บนเตียงเก่าๆตามหน้าต่างก็ได้มีฝุ่นอยู่โคตรเยอะสายตาของแจ็คได้มองไปที่เพดานที่ไม่แสดงอารมณ์ใดๆแต่ทว่าในหัวเขามันกลับเต็มไปด้วยความทรงจำที่แสนจะหนักอึ้งไม่ว่าจะเป็นเสียงกรีดร้องรวมถึงเสียงระเบิดที่เขาได้ยินมาเมื่อหลายร้อยปีก่อนซึ่งมันก็ยังคงดังก้องในหัวเขาและไม่เคยเลือนหายไปตามกาลเวลาเลยแม้แต่น้อยแต่แล้วเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นในความเงียบแจ็คกระพริบตาช้าๆก่อนจะลุกขึ้นจากเตียงในตอนเปิดประตูเขาก็เจอกับป้าเจ้าของห้องที่ตัวเขากำลังเช่าอยู่ในตอนนี้ซึ่งตัวของป้าเนี่ยก็ยิ้มให้กับแจ็คด้วยความเคยชินแต่แจ็คก็ไม่ได้ยิ้มตอบกลับแม้แต่น้อยและถามป้ากลับไปว่าวันนี้เนี่ยวันที่เท่าไหร่กันเนื่องจากว่าตัวเขาไม่รู้ว่าหลับไปนานแค่ไหนแล้วด้านแจ็คที่รับรู้วันที่เรียบร้อยเขาก็เดินไปหยิบเงินสดที่กระเป๋าหนังใบใหญ่ใบหนึ่งครับพร้อมยื่นให้กับป้าเจ้าของห้องไปเมื่อตัวของป้าได้รับเงินเรียบร้อยก็เดินจากไปเช่นกันจากนั้นตัวของแจ็คก็ได้กลับมานอนต่อโดยไม่ได้คิดสนใจนอกจากการหลับไหลต่อครับซึ่งพวกเราก็จะเห็นได้ว่าชีวิตของแจ็คเนี่ยดำเนินไปอย่างนี้อย่างเรื่อยๆนะครับซึ่งมันก็เงียบงันและไร้เป้าหมายสิ้นดีโดยโลกภายนอกสำหรับแจ็คมันไม่มีความหมายใดๆเขาไม่เคยสนใจอะไรนอกจากการออกไปที่ร้านอาหารท้องถิ่นครับไปโบสถ์บ้างในบางวันและเล่นบิงโกเป็นประจำโดยกิจวัตรพวกนี้เนี่ยมันก็ดูเหมือนจะเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้ตัวเขาไม่รู้สึกสูญเสียความเป็นมนุษย์แต่ทว่าการพบปะกับผู้คนมันก็มักนำพาความเจ็บปวดและความทรงจำที่เขาไม่อยากจะหวนคืนกลับมาคิดถึงอีกครั้งซึ่งตัวของแจ็คก็ติดต่อกับคนหนึ่งคนที่มีชื่อว่าเจเรมี่เป็นเด็กหนุ่มที่มักจะหาเลือดสดมาให้เขาโดยสิ่งของที่ว่าเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ไม่มีใครเข้าใจนะครับแม้แต่ตัวของแจ็คก็ไม่สนใจที่จะอธิบายเช่นกันเมื่อได้ของที่ต้องการมาแล้วเขาก็ได้กลับมายังห้องพักและได้นำเลือดสดไปแช่ไว้ในตู้เย็นก่อนจะกลับมานอนต่อเหมือนกับว่าชีวิตของพี่แกเนี่ยไม่มีอะไรสำคัญมากไปกว่าการรอคอยเวลาให้ผ่านพ้นไปในแต่ละวันแต่ทว่าในตอนที่แจ็คหลับตาไปได้สักพักในตอนนั้นก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นซึ่งพี่แกก็คิ้วขมวดโมโหเล็กน้อยก่อนจะเดินไปเปิดประตูซึ่งในคราวนี้เขาก็ได้เจอกับแอนเดียเป็นหญิงสาววัยรุ่นคนหนึ่งเธอได้ยืนมองแจ็คด้วยความตกใจด้านแอนเดียไม่เห็นใบหน้าของแจ็คที่นิ่งก็รีบหันหลังกลับและรีบเดินจากไปส่วนด้านแจ็คก็ปิดประตูและไม่ได้พูดอะไรก่อนจะกลับไปนอนอีกครั้งซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้เนี่ยมันก็เหมือนจะจบลงแต่ไม่นานนักมันก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้งแต่ทว่าในครั้งนี้มันกลับไม่ใช่แอนเดียแต่เป็นชายแปลกหน้าสองคนที่มายืนอยู่ตรงหน้าประตูครับโดยชายแปลกหน้าสองคนนั้นมันก็ยืนมองแจ็คด้วยสายตาที่เย็นชา พวกมันได้มาถามถึงเจเรมี่และต้องการรู้ว่าเจเรมี่เนี่ยอยู่ไหนนะครับเนื่องจากว่าพวกมันเห็นว่าพระเอกไปเจอกับเจเรมี่แต่แจ็คก็ไม่ยอมปริปากแม้แต่น้อยชายคนหนึ่งมันก็ได้ชกเข้ามาใส่หน้าของแจ็คเต็มแรงแต่ทว่าตัวของแจ็คก็ยืนนิ่งและไม่แสดงอาการเจ็บปวดแม้แต่น้อยก่อนจะปิดประตูโดยไม่สนใจอะไรแต่ชายแปลกหน้าสองคนมันก็ไม่ยอมจบแค่นั้นมันพยายามพังประตูเข้ามาแล้วข่มขู่ตัวของแจ็คและได้กระหน่ำซัดใส่แจ็คไม่ยั้งแต่ตัวของแจ็คก็ยังนั่งนิ่งนะครับและไม่สะทกสะท้านแต่อย่างใดสุดท้ายตัวของแจ็คก็ได้พูดคำว่าอย่าโดยเสียงที่เยือกเย็นแต่ทว่าคำเตือนของเขาเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ผลนะครับพวกมันยังไม่ยอมหยุดจนกระทั่งตัวของแจ็คหมดความอดทนเขาได้ลุกขึ้นจากเก้าอี้ด้วยความเร็วและเข้าไปซัดจัดการกับชายสองคนนั้นได้อย่างสบายๆจนร่างของพวกมันล้มลงไปนอนกองกับพื้นและได้ร้องด้วยความตกใจโดยหนึ่งในนั้นมันก็คว้าปืนเพื่อจัดการกับแจ็คโดยในตอนที่แจ็คใช้มือเปล่าในการจับปืนนั้นในเสี้ยววินาทีที่กระสุนลั่นไกกระสุนก็จ่อผ่านมือเขาจนเลือดไหลนะครับแต่ทว่าแจ็คก็ไม่แสดงอาการเจ็บปวดใดๆเขามองไปยังแผลตัวเองอย่างเยือกเย็นจากนั้นก็จับผู้มันโยนออกไปจากห้องเหมือนกับขยะไร้ค่าสิ้นดีนะครับเมื่อทุกอย่างกลับสู่ความเงียบงันอีกครั้งแจ็คก็กลับมานั่งในห้องตามเดิมแต่ทว่าในคืนต่อมาความสงบของพี่แกเนี่ยก็โดนทำลายอีกครั้งนะครับเมื่อตัวของแจ็คได้รับโทรศัพท์จากจูเลียนซึ่งตัวของจูเลียนเนี่ยก็เป็นอดีตแฟนเก่าของแจ็คเธอได้บอกว่าแอนเดียที่เป็นลูกนั้นหายตัวไปหลังจากที่ตัวของแอนเดียได้มาเยี่ยมแจ็คก็ยังไม่ได้กลับบ้านจูเลียนได้บอกว่าแจ็คคือสาเหตุที่ทำให้แอนเดียกลัวและตอนนี้เธอก็หายตัวไปโดยไม่มีใครรู้ว่าตอนนี้เนี่ยเธออยู่ไหนด้วยและก็แน่นอนว่ามันทำให้แจ็คผู้ใช้ชีวิตอย่างสงบและห่างไกลจากผู้คนนั้นต้องถูกบีบให้ออกไปตามหาแอนเดียที่เป็นลูกนะครับโดยที่ตัวของแจ็คก็ไม่เต็มใจที่จะเผชิญหน้ากับความจริงในโลกภายนอกนักแต่ตัวเขาก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ด้านจูเลียนได้บอกว่าแอนเดียเนี่ยเคยไปที่บาร์แห่งหนึ่งครับจากนั้นตัวของแจ็คก็เริ่มการค้นหาจากบาร์แห่งหนึ่งเขาเดินเข้าไปถามกับบาร์เทนเดอร์ที่มีอายุประมาณสิบเก้าปีด้านบาร์เทนเดอร์ในตอนนั้นก็มองเขาด้วยความสงสัยนะครับและถามกลับว่าคุณเป็นพ่อคนที่ตามหาอยู่ใช่ไหมแจ็คก็พยักหน้าก่อนจะได้คำตอบว่าตัวของแอนเดียเนี่ยได้หายไปกับชายคนหนึ่งที่เป็นบุรุษไปรษณีย์ซึ่งตัวของมันก็มีชื่อว่าทิมหลังจากที่ได้รับข้อมูลเรียบร้อยแจ็คก็รีบเดินทางไปยังที่อยู่ของชายที่ว่านั้นเมื่อไปถึงแจ็คก็เคาะประตูด้วยท่าทางที่โคตรนิ่งปรากฏว่าในตอนนั้นชายวัยกลางคนได้เดินมาเปิดประตูแจ็คถามด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่าแอนเดียอยู่นี่ไหมแต่ชายคนนั้นมันก็ไม่ยอมปริปากแล้วพยายามจะปิดประตูใส่หน้าของแจ็คแต่แจ็คก็ดันประตูไว้ก่อนจะมองไปที่ชายหนุ่มคนนั้นด้วยสายตาที่เยือกเย็นซึ่งมันก็โคตรน่ากลัวในที่สุดชายหนุ่มคนนั้นก็ยอมเรียกแอนเดียออกมาหลังจากที่แจ็คได้เจอกับลูกแล้วแจ็คก็ได้พาแอนเดียไปที่ร้านอาหารประจำโดยเป็นร้านที่เขาเนี่ยไปตลอดในเวลาที่เขาอยากหลบหนีความวุ่นวายในหัวตัวเองที่เกิดขึ้นระหว่างที่อยู่ข้างในร้านแอนเดียก็นั่งตรงข้ามกับพ่อดวงตาของแอนเดียเป็นประกายเล็กน้อยเล่ากับว่านี่เป็นโอกาสที่พวกเขาทั้งสองคนจะได้พูดคุยกันอย่างจริงจังในตอนนั้นพ่อกับลูกเริ่มแบ่งปันเรื่องราวที่ต่างคนไม่ได้บอกกันมานานจนทำให้ตัวของแอนเดียเนี่ยเริ่มยิ้มได้ในรอบหลายวันที่ผ่านมา ขณะที่ตัวของแจ็คแม้จะไม่ได้พูดมากแต่เขาก็รู้สึกถึงความเบิกบานเล็กๆที่ฝังอยู่ในบรรยากาศรอบตัวในตอนนั้นด้านคาร่าสาวเสิร์ฟประจำร้านที่คุ้นเคยกับแจ็คที่มาร้านนี้บ่อยอยู่แล้วก็สงสัยเล็กน้อยเพราะปกติแจ็คมาคนเดียวด้านคาร่าได้ยิ้มให้กับแอนเดียขณะที่นำอาหารมาเสิร์ฟนั้นการสนทนาของพ่อลูกก็ค่อยๆกลายเป็นบทสนทนาที่ผ่อนคลายขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งแอนเดียก็บอกกับแจ็คว่าอยากอยู่ค้างสักสองสามคืนได้ไหมด้านแจ็คที่ได้ยินก็ไม่ได้ตอบอะไรแต่ทว่าในตอนนั้นตัวของแจ็คก็นั่งนิ่งสายตาจับจ้องไปยังหน้าต่างราวกับว่าจิตใจของพี่แกนั้นกำลังพยายามควบคุมบางอย่างที่กำลังไหลล้นออกมานะครับพอตกดึกตัวของแจ็คก็พยายามจะข่มตาหลับไปแต่เสียงกรีดร้องจากอดีตรวมถึงเสียงระเบิดมันก็ยังคงดังก้องในหัวเขามันเหมือนกับการโดนทรมานที่ไม่เคยหยุดนะครับสุดท้ายแจ็คก็ตัดสินใจลุกขึ้นจากเตียงและเดินออกจากห้องไปซึ่งตัวของพี่แกนั้นก็ได้กลับไปยังร้านอาหารอีกครั้งพี่แกได้ไปนั่งอยู่คนเดียวในมุมมืดๆครับเมื่อความเงียบเข้าครอบงำตัวของแจ็คก็รู้สึกได้ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังมีบางอย่างรอบตัวอยู่นะครับราวกับว่ามีคนกำลังจับตามองเขาอยู่ด้วยปรากฏว่าคนที่จ้องมองตัวของแจ็คเนี่ยก็คือชายแก่หนวดขาวคนหนึ่งนะครับด้านตาแก่คนนั้นได้จ้องมองมานิ่งๆซึ่งตัวของแจ็คก็ทำเป็นไม่เห็นและไม่สนใจแม้แต่น้อยแต่ภายในใจตอนนี้เนี่ยกลับค่อยๆถูกกลืนด้วยความไม่สงบครับหลังจากนั้นไม่นานนักแจ็คก็ตัดสินใจเดินออกจากร้านเพราะไม่อยากเผชิญหน้ากับชายแก่คนนั้นก่อนจะนึกได้ว่าเลือดในตู้เย็นของเขาเนี่ยมันหมดเกลี้ยงแล้วเลยตั้งใจจะไปหาเจเรมี่เพื่อจัดการกับเรื่องนี้แต่แจ็คก็เห็นว่ามีชายสองคนได้พาตัวเจเรมี่ไปความรุนแรงที่แฝงอยู่ในบรรยากาศตอนนั้นแจ็คก็รีบตามพวกมันไปเมื่อไปถึงเขาก็พบว่าเจเรมี่เนี่ยโดนซ้อมโคตรหนักนะครับจนทำให้ใบหน้าของเจเรมี่เนี่ยมีแต่เลือดแจ็คได้มองไปยังคนร้ายโดยไม่แสดงอารมณ์ใดๆแต่ทว่าหนึ่งในนั้นเนี่ยมันก็ได้คว้าค้อนเข้ามาซัดใส่หัวของพี่แกเต็มแรงครับแต่ทว่าตัวของแจ็คก็ไม่สะทกสะท้านแม้แต่น้อยพี่แกสามารถยืนกลับขึ้นมาได้นะครับก่อนจะจับตัวของพวกมันโยนออกจากห้องไปหลังจากช่วยเจเรมี่แจ็คก็ส่งเขาไปที่รถพยาบาลและกลับไปบ้านทันทีเมื่อกลับถึงบ้านแจ็คก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นในตอนนั้นแอนเดียก็ชวนแจ็คออกไปข้างนอกแต่แจ็คก็ปฏิเสธและเลือกจะพาแอนเดียไปเล่นบิงโกที่สถานที่แห่งหนึ่งที่นั่นเป็นที่ที่เขาชอบไปเนื่องจากไม่มีใครมากวนเมื่อพวกเขาเล่นบิงโกเสร็จก็ได้กลับไปยังร้านอาหารที่คาร่าทำงานอยู่ในตอนนั้นซึ่งทุกอย่างก็ดูเหมือนจะกลับมาเป็นปกติแต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นมีชายคนหนึ่งได้วางยาในเครื่องดื่มแจ็คในตอนนั้นแจ็คก็มองเห็นความผิดปกติเขาเงียบเสียงและมองไปยังเครื่องดื่มที่ว่านั้นทันทีที่ตัวของคาร่านำเครื่องดื่มมาเสิร์ฟเรียบร้อยแจ็คก็เห็นว่าชายแก่คนเดิมเนี่ยได้มานั่งอยู่ข้างหลังแอนเดียมันได้จ้องมองมายังแอนเดียด้านแอนเดียก็ถามพ่อว่าชายแก่คนนั้นเนี่ยเป็นใครแจ็คก็ตอบกลับโดยน้ำเสียงที่เย็นชานะครับว่าให้ทำเหมือนชายคนนั้นไม่มีตัวตนแอนเดียที่ได้ฟังก็ไม่เข้าใจแต่เธอก็เชื่อฟังโดยไม่ถามอะไรเพิ่มเติมเมื่อออกจากร้านแจ็คก็รู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างในร่างกายเขามองไปยังมือที่เริ่มสั่นและในตอนนั้นสายตาก็เริ่มพร่ามัวเมื่อร่างกายของแจ็คเริ่มอ่อนแรงเขาก็รีบพาแอนเดียกลับไปยังบ้านครับแต่เมื่อกลับมาปรากฏว่าในตอนนั้นมันก็ได้มีคนร้ายมา standby ดักรออยู่เรียบร้อยเขาจึงหันไปบอกให้แอนเดียปิดประตูและอยู่เงียบๆซะส่วนตัวเขาจะลงไปจัดการกับพวกมันนะครับแต่ทว่าในตอนที่ตัวของแจ็คลงไปถึงนั้นเขาก็หมดสติไป ซึ่งพวกคนร้ายมันก็ได้ใช้เหล็กหนักคล้องคอเขาไว้เพื่อจะถ่วงให้ตัวของแจ็คจมน้ำแต่ไม่นานนักตัวของแจ็คก็สามารถฟื้นกลับมาได้จากนั้นตัวของแจ็คก็ได้ผลักชายคนหนึ่งตกน้ำอีกสองคนที่เหลือเมื่อเห็นแบบนั้นมันก็รีบหนีขึ้นรถด้วยความตกใจแต่ทว่าตัวของแจ็คก็ไม่ปล่อยจบง่ายๆเช่นนั้นนะครับเขาได้ไปดักหน้ารถของพวกมันแจ็คทำการคว้าคอเสื้อของคนที่นั่งข้างคนขับพี่แกจิกเนื้อส่วนคอของมันแล้วนำมาเคี้ยวเมื่อความกระหายกลับมาในตอนนี้แจ็คก็ไม่สามารถคุมตัวเองได้อีกต่อไปเราจะเห็นได้ว่าการที่ตัวของแจ็คเป็นอมตะนั้นมันก็ต้องแลกกับการที่เขาเนี่ยต้องกินเลือดสดๆนะครับด้านแจ็คเมื่อกลับมาถึงบ้านแล้วในตอนนี้ความกระหายของพี่แกมันก็มากกว่าเดิมแจ็คจึงได้หันไปหาแอนเดียและไล่ตัวเธอไปเพราะไม่อยากให้ลูกต้องตกเป็นเหยื่อในความกระหายในครั้งนี้นะครับซึ่งแอนเดียก็มองด้วยตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและเสียใจก่อนจะวิ่งหนีออกไปด้วยความเร็วส่วนด้านแจ็คก็ยังคงพยายามควบคุมตัวเองเขาเดินกลับไปที่ร้านอาหารที่เป็นร้านประจำและได้เข้าไปนั่งเงียบๆอยู่มุมมุมหนึ่งครับในตอนที่คาร่าส่งยิ้มมาให้เขา เขาก็ไม่ได้ตอบรับและเดินออกจากร้าน ด้านคาร่าเมื่อเห็นแบบนั้นก็รู้สึกสงสัยไม่น้อย เมื่อฟ้าเริ่มมืดสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยมันก็เริ่มแย่ไปเรื่อยๆ ในตอนนี้ตัวของแจ็คยังรู้สึกถึงความไม่สงบในตัวเอง แถมความกระหายที่เขาพยายามกดเอาไว้ มันก็เริ่มกลับมารุนแรงขึ้นอีกครั้ง แจ็คจึงเดินไปเรื่อยๆ จนเจอกับชายสองคนที่ยืนอยู่มุมถนนนะครับ สัญชาตญาณของแจ็คได้บอกว่าบักสองคนนี้เนี่ยมันเป็นคนที่ไม่ดี เพื่อเป็นการทดสอบตัวของแจ็คก็เดินเข้าไปแกล้งทำเงินหล่นต่อหน้าของพวกมัน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็เก็บเงินและส่งคืนให้กับแจ็คด้วยรอยยิ้ม ด้านแจ็คจึงได้จ้องมองกลับไป เขารู้สึกว่าสองคนนี้เนี่ยไม่ใช่เหยื่อที่เหมาะสมในคืนนี้นะครับ แจ็คจึงได้ปล่อยทั้งสองคนไป แต่ทว่าความหิวโหยเนี่ยมันก็ยังคงมีอยู่นะครับ นั่นจึงทำให้แจ็คกลับมาครุ่นคิด ก่อนจะเดินต่อไปเรื่อยๆ แต่ไม่นานนักแจ็คก็เจอกับกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งที่ดูเหมือนว่าพวกมันเนี่ยจะพร้อมสำหรับการทะเลาะวิวาทที่จะเกิดขึ้นครับ ด้านแจ็คจึงเลือกเดินไปชนกับพวกมัน เพื่อทดสอบว่ามันจะใช้ความรุนแรงกับเขาไหม แต่กลับกลายเป็นว่าวัยรุ่นพวกนี้เนี่ยมันรีบขอโทษเขานะครับ จากนั้นตัวของแจ็คก็พยายามเดินต่อไป แต่ทว่าความกระหายเนี่ยมันก็เพิ่มมากตามไปด้วย เมื่อร่างกายของแจ็คไม่สามารถทนได้ เขาก็รีบเดินไปยังจุดจุดหนึ่งและอาเจียนออกมา ในขณะที่เขากำลังเรียกสติกลับมานั้น วัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งมันก็เดินมาพอดีเช่นกันนะครับ เมื่อพวกมันเห็นว่าแจ็คอ่อนแอก็เลยจะเข้ามาแกล้งนะครับ และได้เริ่มรุมทำร้ายร่างกายของแจ็ค โดยไม่รู้ว่าชายตรงหน้านั้นคือใคร ทันใดนั้นสัญชาตญาณดิบในตัวของแจ็คก็ถูกปลดปล่อยออกมา เขาได้เข้าไปจัดการกับวัยรุ่นพวกนั้น เมื่อจัดการกับวัยรุ่นเสร็จแจ็คก็เดินกลับมาห้องด้วยบาดแผลที่เต็มตัว โดยแขนของพี่แกนั้นก็ถูกยิง แต่ทว่าแจ็คก็ไม่แสดงความเจ็บปวดใดๆแม้แต่น้อย ระหว่างที่กำลังรักษาตัวเองนั้น เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นมา แจ็คก็หยิบมารับ แต่เมื่อได้ยินข่าวปลายสายแล้ว น้ำเสียงที่นิ่งก่อนหน้านั้น มันก็มีความโกรธแค้นเข้ามา เนื่องจากว่าพวกอันธพาลเนี่ยมันได้จับตัวแอนเดียไป แล้วพวกมันก็ได้เก็บจูเลียนแฟนเก่าของแจ็คไปเรียบร้อย จากนั้นพวกมันก็ได้บังคับให้ตัวของแจ็คไปยังท่าเรือ และได้ขู่มาว่าถ้าเกิดแจ็คไม่ไป มันจะเก็บแอนเดียตามแม่ไปนะครับเนื่องจากว่าตัวของแจ็คได้ไปเก็บลูกน้องของมันหนึ่งคนแจ็คจึงพยายามรวบรวมสติแต่ทว่าในตอนนี้มันก็มีแต่ความโกรธแค้นในใจเขาแจ็คจึงหยุดนิ่งชั่วขณะแต่ในใจเขากลับคุกรุ่นไปด้วยความคิดที่มากมายเมื่อตัวของแจ็ครวบรวมสติได้จากนั้นแจ็คก็ออกจากบ้านเพื่อไปร้านอาหารประจำที่ตัวของคาร่าทำงานอยู่ที่นั่นครับเมื่อตัวของแจ็คก้าวเข้ามาในร้านก็เห็นว่าคาร่ากับแฟนเก่าเนี่ยมีปากเสียงกันแจ็คจึงเดินเข้าไปห้ามแต่ด้วยความโกรธของบักทิมแล้วมันก็ไม่รอช้าและได้ซัดเข้ามาใส่ตัวของแจ็คแต่สิ่งที่น่าตกใจคือตัวของแจ็คไม่สะดุ้งเลยแม้แต่น้อยไม่มีอาการเจ็บปวดไม่มีการป้องกันตัวราวกับว่าตัวของแจ็คไม่มีความเจ็บปวดทางด้านร่างกายเลยแม้แต่น้อยซึ่งตัวของบักทิมมันก็รู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในตอนนี้ตัวของมันเริ่มกลัวและสุดท้ายมันก็วิ่งหนีไปและยังได้ขโมยรถของคาร่าไปด้วยเมื่อทุกอย่างสงบลงคาร่าก็มองดูแจ็คด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปเธอรู้ว่าแจ็คเข้ามาช่วยแต่สิ่งที่ตัวของเธอไม่เข้าใจเนี่ยก็คือทำไมตัวของแจ็คนั้นดูเหมือนไม่รู้สึกอะไรเลยแม้แต่น้อยไม่ใช่แค่การที่ตัวของแจ็คไม่เจ็บปวดจากหมัดของทิมแต่ดูเหมือนว่าในตอนนี้ตัวของแจ็คเนี่ยโคตรเย็นชาด้านคาร่าเลยมองว่าตัวของแจ็คเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดาอีกต่อไปนะครับเมื่อเคลียร์ปัญหาจบแจ็คกับคาร่าก็ได้เดินกลับบ้านในระหว่างที่คุยกันเราก็ได้รู้ว่าตัวของแจ็คเนี่ยทำงานมาเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นหมอพยาบาลคนขุดเหมืองหรือแม้แต่นักโทษพระเอกก็เคยเป็นมาแล้วด้านคาร่าเองก็บอกว่าตัวของเธอเนี่ยเคยเป็นเจ้าของกิจการแต่ก็ไปไม่รอดและตัวของเธอนั้นก็หย่ากับทิมแล้วและได้มาทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านปัจจุบันเมื่อกลับไปถึงห้องเรียบร้อยแจ็คก็ได้เข้าไปสดเลือดที่เก็บอยู่ในตู้เย็นเช้าวันต่อมาแจ็คก็ได้บุกไปยังถิ่นของอันธพาลพวกนั้นเพื่อไปเจอกับอเล็กที่เป็นหัวหน้าแก๊งซึ่งตัวของอเล็กมันก็เป็นลูกของทอมที่ได้เสียไปแล้วนั่นจึงทำให้อเล็กได้ขึ้นมาคุมแก๊งต่อนะครับซึ่งตัวของทอมนั้นก็เคยเป็นหัวหน้าเก่าของพระเอกด้วยด้านพระเอกได้ถามกับอเล็กว่าอเล็กเนี่ยได้ส่งคนไปจับแอนเดียลูกสาวของเขาไหมด้านอเล็กที่ได้ยินก็ปฏิเสธและได้บอกไปว่าตัวของมันเนี่ยไม่รู้จักแอนเดียเลยแม้แต่น้อยในระหว่างที่พูดคุยบักอเล็กมันก็ได้ชวนให้ตัวของพระเอกเนี่ยกลับมาทำงานกับมันอีกครั้งนะครับแต่ตัวของพระเอกก็ได้ปฏิเสธไปจากนั้นแจ็คก็ไปที่ร้านอาหารประจำในตอนเข้าไปข้างในปรากฏว่ามันก็มีคนรอกระทืบเขาอยู่โคตรเยอะนะครับด้านคาร่าเองเมื่อเห็นแบบนั้นก็ตกใจและได้ขอให้ตัวของแจ็คเนี่ยเข้ามาช่วยแจ็คเลยเข้าไปจัดการกับผู้มันแต่ละคนแต่ทว่าการเข้าไปต่อสู้ในครั้งนี้เนี่ยตัวของแจ็คก็ได้รับบาดเจ็บโดนแทงเช่นกันนะครับและทำให้ตัวเขาโดนยิงเข้าแสกหน้าเต็มๆแต่ตัวของแจ็คก็ไม่เป็นอะไรพี่แกซัดจัดการเก็บผู้มันจนเกลี้ยงแต่ก็มีหนึ่งคนที่ยังไม่เสียชีวิตแจ็คเลยลากตัวของมันเพื่อเอามาสอบถามข้อมูลโดยในความเงียบตัวนั้นแจ็คก็ได้พูดบางอย่างที่ตัวของคาร่าไม่คาดคิดเนื่องจากว่าตัวของแจ็คต้องการให้คาร่าเข้ามาช่วยโดยการเสนอเงินหนึ่งล้านเพื่อให้ตัวของคาร่าเนี่ยพาเขาไปยังท่าเรือแน่นอนว่าด้านคาร่าที่ได้ยินเนี่ยก็โคตรตะลึงเพราะว่าเงินจำนวนนี้เนี่ยมันเป็นเงินที่โคตรเยอะและก็ไม่คิดว่าตัวของแจ็คจะมีเงินมากมายขนาดนั้นแจ็คจึงตอบกลับด้วยน้ำเสียงเรียบๆว่าเขามีจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ และถ้าเกิดตัวของเธอยอมช่วยมันจะสามารถเปลี่ยนชีวิตเธอได้อย่างแน่นอนแม้คาร่าจะยังสงสัยในคำพูดของแจ็คแต่โอกาสที่จะเปลี่ยนชีวิตมันก็อยู่ตรงหน้าแล้วคาร่าจึงกลับมาครุ่นคิดแล้วตกลงไป จากนั้นคาร่าก็ได้พาตัวของแจ็คไปยังท่าเรือ ในตอนขึ้นรถและเริ่มเดินทางไปนั้น บรรยากาศในรถก็เงียบและโคตรตึงเครียดนะครับ ซึ่งตัวของคาร่าก็เหลือบไปเห็นนะครับ ในตอนที่ตัวของแจ็คใช้คีมดึงกระสุนออกมาจากหัวของพี่แก เมื่อเสียงกระสุนหลุดออกร่างกายของแจ็คก็เริ่มฟื้นฟูตัวเองครับ โดยกระสุนที่ฝังอยู่เนี่ยมันก็ทำให้เขาปวดหัวหนักไม่น้อย และถ้าไม่รีบเอาออกเนี่ยต้องหนักกว่านี้แน่นอน จากนั้นทั้งสองคนก็ได้กลับมายังห้องกัน ด้านแจ็คได้นำตัวชายคนนั้นไปสอบสวนเกี่ยวกับลูกเขา ส่วนด้านคาร่าเองนั้นก็ได้มาค้นดูข้าวของของพระเอกครับ จนเจอกับรูปใบหนึ่งและพบว่าตัวของพระเอกเนี่ยเคยเป็นทหารมาก่อนด้วย แต่ทว่ารูปที่ว่าเนี่ยมันก็โคตรเก่าและน่าจะมีอายุเกินหนึ่งร้อยปีไปแล้ว ระหว่างที่คุยกันพระเอกก็บอกว่ามันไม่ใกล้เคียงเลยแม้แต่น้อย ซึ่งในตอนนี้พี่แกเนี่ยก็ไม่รู้นะครับว่าตัวเองเนี่ยอายุเท่าไหร่กัน และได้รู้ว่าตัวของพระเอกของเราเนี่ยมีชื่ออยู่ในบันทึกไบเบิลด้วย โดยพระเอกนั้นก็มีชื่อว่าคาอิน เป็นลูกของอาดัมและเอวา ซึ่งตัวของคาอินก็มีน้องชายหนึ่งคนที่มีชื่อว่าอาเบล แต่ทว่าคาอินหรือว่าพระเอกของเราเนี่ยก็ได้เก็บน้องชายตัวเองไปเพราะว่าอิจฉาตัวของน้อง นั่นจึงทำให้เกิดการฆ่ากันครั้งแรก และก็แน่นอนว่าคาอินหรือพระเอกของเราเนี่ยก็โดนสาปให้เป็นคนเร่ร่อนอยู่ในโลกมนุษย์ ซึ่งต้องใช้ชีวิตไปเรื่อยๆไม่จบสิ้น นี่เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวของพระเอกเนี่ยเป็นอมตะครับ แต่เขาก็ต้องกินเลือดสดๆเพื่อดำรงชีวิต จากนั้นพระเอกก็ได้ไปสอบปากคำคนที่โดนจับมา มันก็บอกว่าตัวของมันเนี่ยโดนว่าจ้างอีกทีหนึ่งให้ไปจับตัวแอนเดีย และนำตัวไปทิ้งไว้ที่จุดๆหนึ่งครับ ซึ่งพวกมันเนี่ยก็รู้หมดนะครับว่าพระเอกมีกิจวัตรประจำวันอะไรบ้าง ระหว่างการสอบบักชายคนนี้อยู่เนี่ยมันก็มีเสียงโทรศัพท์ดังเข้ามา โดยคนที่โทรเข้ามาเนี่ยมันก็มีชื่อว่าเออริกและเป็นเพื่อนของชายคนนี้ เมื่อมันรู้ว่าเพื่อนของมันโดนพระเอกจับไป มันก็ได้บุกเข้ามาและจับตัวคาร่าเอาไว้ แต่สุดท้ายตัวของมันก็โดนพระเอกเก็บไป ส่วนไอคนที่โดนพระเอกจับมานั้น พระเอกก็ได้ไว้ชีวิตของมัน เมื่อรู้ข้อมูลและสามารถจัดการกับเหตุการณ์ตรงนั้นได้เรียบร้อย ตัวของแจ็คก็ได้พาคาร่าออกไปจากที่นั่น จากนั้นแจ็คก็ได้ไปหาเจเรมี่ที่อยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้ ว่าตัวของนายไปติดหนี้ใคร และทำไมถึงโดนยำมาโคตรเละ ด้านพระเอกก็ได้คำตอบว่าเจเรมี่เนี่ยไปติดเงินของอเล็กอยู่ครับ มันเลยส่งคนมาจัดการกับเขา จากนั้นแจ็คก็ได้เข้าไปขอความช่วยเหลือจากคาร่าอีกครั้ง ทั้งคู่ได้ขับรถบุกไปหาพวกมัน แจ็คก็หันไปบอกกับคาร่าให้รออยู่ในรถ เนื่องจากว่าการเผชิญหน้าในครั้งนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่เขาต้องจัดการแค่คนเดียวครับ จากนั้นตัวของแจ็คก็ได้ก้าวลงจากรถ และเดินไปยังบาร์ที่เต็มไปด้วยกลุ่มอันธพาลที่รออยู่แล้ว ในตอนเข้าไปแจ็คก็โดนยิง ถูกแทงและถูกทุบตีด้วยอาวุธไม่ยั้ง แต่ทว่าบาดแผลที่ปรากฏมันก็หายไปอย่างรวดเร็วราวกับว่าตัวของพี่แกไม่ใช่มนุษย์ โดยในการฝ่าเข้าไปนั้นแจ็คก็เริ่มจัดการกับพวกมันทีละคน จนตัวเขาสามารถบุกเข้าไปถึงห้องลับที่แอนเดียถูกจับขังไว้อยู่นะครับ และเจอว่าแอนเดียที่เป็นลูกคนนั้นยังมีชีวิต แต่ทว่าสภาพแอนเดียในตอนนี้เนี่ยมันโคตรน่าสังเวช แจ็คจึงรีบเข้าไปช่วยแอนเดียอย่างไม่ลังเล และได้สั่งให้คาร่าพาแอนเดียไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดครับ จากนั้นตัวของแจ็คก็ได้หันหลังกลับไปยังบาร์ที่ว่านั้น เพื่อไปสะสางเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับ โดยตัวต้นเรื่องเนี่ยมันก็มีชื่อว่าอเล็กเป็นหัวหน้าแก๊งที่มาจับตัวแอนเดีย แจ็คได้ขยับเข้าไปใกล้ ไม่มีคำพูดใดๆหลุดจากปากพี่แกเลยแม้แต่น้อย ในดวงตาของแจ็คมีแต่ความโกรธที่สะสมมาโคตรนาน และไม่นานนักตัวของแจ็คก็ได้จับอเล็กกดลงกับโต๊ะบิลเลียด โดยในตอนนั้นร่างกายของอเล็กมันก็แทบไม่มีชีวิตอีกต่อไป บักอเล็กพยายามดิ้นรนแต่มันก็ดูสิ้นหวังนะครับเมื่อตัวของมันต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ยิ่งใหญ่และแข็งแกร่งมากกว่าตัวของมันด้านแจ็คได้ยืนอยู่เหนือตัวของมันสายตาของแจ็คเย็นชาแต่ก็แฝงไปด้วยความทรงจำที่เจ็บปวดในอดีตที่หวนขึ้นกลับมาแจ็คได้มองเห็นภาพในอดีตในวันที่เขาลงมือฆ่าพ่อของอเล็กภาพดังกล่าวอย่างชัดเจนและเต็มไปด้วยความรู้สึกผิดนะครับและสาเหตุที่แจ็คต้องเก็บพ่อของอเล็กนั่นก็เพราะว่าตัวของแจ็คเนี่ยพยายามจะเป็นคนธรรมดาที่อยู่นิ่งๆแล้วแต่พ่อของอเล็กไม่ยอมหยุดนั่นจึงทำให้แจ็คต้องเก็บพ่อของอเล็กไปและเมื่อตัวของอเล็กรู้ว่าเป็นฝีมือของแจ็คมันก็ส่งคนไปจับแอนเดียและเก็บแฟนเก่าของแจ็คในตอนนั้นด้านอเล็กก็พยายามพูดอะไรบางอย่างมันได้บอกว่าตัวของมันไม่ได้เป็นคนสั่งเก็บลูกสาวและแฟนของแจ็คโดยตรงด้านแจ็คที่ได้ยินก็ได้หัวเราะเยาะและบอกว่าแกเนี่ยมันก็แค่เบี้ยตัวหนึ่งในเกมเท่านั้นจากนั้นแจ็คก็ได้จับตัวของอเล็กลงไปด้านล่างบาร์โดยด้านล่างเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยความมืดมิดและบรรยากาศตอนนี้มันก็น่ากลัวมากกว่าเดิมด้านแจ็คได้จับตัวของอเล็กกดลงกับโต๊ะอีกครั้งและถามบักอเล็กกลับไปว่าแกคิดว่าตัวของแกเนี่ยจะรอดจากเรื่องนี้ไปได้ไหมโดยในตอนที่ตัวของแจ็คกำลังจะเก็บอเล็กไปนั้นชายแก่ปริศนาคนหนึ่งก็ปรากฏตัวนั่นจึงทำให้แจ็คเนี่ยถึงกับหยุดนะครับแม้ความโกรธจะลดลงแต่ความเจ็บปวดและคำถามในใจคนนั้นมันยังคงเด่นชัดซึ่งความเงียบที่ตามมามันก็เต็มไปด้วยความตึงเครียดต่างๆมากมายด้านแจ็คถามด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าทำไมการฆ่าครั้งแรกเนี่ยถึงต้องได้รับโทษหนักขนาดนั้นและในตอนนั้นตัวของเขาเนี่ยก็ยังไม่ใช่มนุษย์ด้วยซ้ำและจะรู้ได้ยังไงว่าในครั้งต่อไปเนี่ยจะไม่มีการฆ่ากันเกิดขึ้นพระเอกได้บอกกับชายแก่คนนั้นว่าให้ตัวของพระเจ้าเนี่ยส่งเขาไปตายซะเนื่องจากว่าการอยู่เป็นอมตะแบบนี้เนี่ยมันทรมานสิ้นดีนะครับไม่มีวันตายและไม่มีวันจบสิ้นแต่ถ้าว่าชายแก่คนนี้เงียบและไม่ยอมปริปากใดๆแม้แต่น้อยโดยแววตาของตาแก่คนนั้นเนี่ยก็เหมือนจะรู้อยู่แล้วแต่เขาก็เลือกที่จะไม่พูดนะครับทันใดนั้นคาร่าก็ได้เข้ามาขัดจังหวะเธอได้เรียกแจ็คด้วยน้ำเสียงรีบร้อนและกังวลอยู่ไม่น้อยเนื่องจากว่าคาร่าต้องการให้ตัวของแจ็คช่วยพาแอนเดียขึ้นรถหน่อยได้ไหมในตอนนั้นใบหน้าของแจ็คได้เปลี่ยนไปจากความโกรธเป็นความห่วงใยเขาได้หันหลังให้กับอเล็กและปล่อยให้อเล็กนอนอยู่บนโต๊ะบิลเลียดอย่างนั้นแต่ก่อนที่ตัวของแจ็คจะออกไปเขาก็ได้หันมาพูดกับอเล็กด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่าสักวันหนึ่งเนี่ยแกจะรู้ว่าเขาพูดกับใครนะครับเนื่องจากว่าอเล็กไม่เห็นตาแก่คนนั้นจากนั้นตัวของแจ็คก็ได้ออกไปจากบาร์พร้อมกับคาร่าและแอนเดียเรียกได้ว่าในบาร์เนี่ยเต็มไปด้วยคราบเลือดและเศษซากจากการต่อสู้ด้านตัวของอเล็กได้นอนหอบเหนื่อยอยู่บนโต๊ะบิลเลียดแต่ความเจ็บปวดทางกายเนี่ยมันก็ไม่เท่ากับความเจ็บปวดทางจิตใจนะครับอเล็กได้จ้องมองไปโดยรอบด้วยสายตาที่พร่ามัวและหวาดกลัวไม่น้อยและได้เห็นว่ามีเงามืดได้เคลื่อนตัวเข้ามาใกล้เขาทันใดนั้นชายแก่ลึกลับก็ได้ปรากฏตัวเขาได้ยืนจ้องมองอเล็กด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยพลังอำนาจและความสงบนิ่งนะครับในตอนนั้นอเล็กโคตรสับสนและโคตรกลัวก่อนที่เรื่องราวในหนังจะจบลงก็จบไปแล้วนะครับกับหนังที่มีชื่อเรื่องว่า He Never Died และสำหรับตาแก่คนนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าน่าจะเป็นคนที่เฝ้ามองติดตามพระเอกอยู่นะครับและน่าจะเป็นคนที่พระเจ้าส่งมาติดตามพระเอกด้วยแม้ว่าพระเอกจะไม่สามารถตายได้แต่เขาก็สามารถช่วยลูกสาวของเขาได้นะครับและมันก็อาจจะเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เขานั้นอยากมีชีวิตอยู่ต่อไปโดยหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดสาม คะแนนและได้รับคะแนนจาก Rotten Tomato ไปอีก แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมและฟังการสปอยจนจบแล้วเจอกับพวกเรา PUG Studio ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ